ทุกวันนี้แบบกลัวคนชวนออกไปข้างนอกกลัวคนชวนออกไปดื่ม
เออพี่บอกเลยเวลามีเพื่อนเท็กซ์มาหรือว่าเวลาแบบอะไรเงี้ยพี่บอกไปเลย
<laughs>
แต่เมื่อก่อนป๊าป๊านี่คือไม่ยอมเข้าโรงพยาบาลเลยแต่เดี๋ยวนี้ก็คือคันตาก็ไปหาหมอแล้ว
นิดเดียวไม่ได้ละไอก็หน่อยจามก็ไปหาหมอแล้วสมัยก่อนไม่เข้าใจนะไอ้พวกแบบนิดเดียวไปหาหมอ
อืม
เดี๋ยวนี้นิดเดียวก็ไป
มีอะไรที่ยังอยากจะ improve หรือว่ามีอะไรที่แบบทำไม่สำเร็จสักทีไหมคะในเรื่อง health
ก็กินน้ำตาลกินขนมกินช็อกโกแลตเป็นคนติดช็อกโกแลตแล้วเนี่ยกลับมาชมก็ซื้อของมาเต็มตู้เลย นั่งประเมินดูอยู่ว่าโหซื้อมาเยอะขนาดนี้เราต้องกินให้หมดภายในสามเดือนเท่ากับกินน้ำตาลไม่กี่กรัม
ไม่ได้ว่าต้องกินให้หมด แอนติไบโอติกอย่างเมื่อก่อนก็จะต้องมีเหมือนเก็บไว้ในกล่องในทิปอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือไม่สต็อก
ใช่ ไม่แต่พี่ก็เก็บแต่ไม่กินหมดอายุก็ทิ้ง
แต่ชงก็ ชงก็ไม่ชงชงไม่เก็บ
แต่ต้องมี
และอีเวนลูกทุกวันเนี้ยเป็นหวัดอะไรนิดๆหน่อยๆชงก็แทบจะไม่ให้กินยาจนบางทีพ่อบอกว่าให้มันกินไปเหอะอะไรเงี้ย
ใช่ คือผมอะจะ balance ไงแต่ชมเนี่ย
<laughs> นี่ก็สุดโต่ง
แต่ผมอะเป็นคนเปิดใจแบบทุกอย่างก่อน ลองผิดลองถูก
ไม่จริงเป็นคนไม่เปิดใจก่อน นี่รายการอะไรเนี่ย